สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้เนาะอาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบนนะคะ มีอยู่แค่สองตัวและชอบมาที่สิบกับหน่วยด้วยนะคะ อันนี้ทำให้เราจับง่ายขึ้นนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยอาจารย์ชมโฆษณา อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้เลยค่ะ แล้วก็ขอให้งวดนี้ได้รับโชคนะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์ตั้งใจทำเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะบนนะคะ ส่วนล่างนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็มีแค่ สองสามชุดเองนะคะ เดี๋ยวค่อยวางให้เนาะ อันนี้ดูบนไปก่อนนะคะ บนนะของหวยไทยนะคะ จะเป็นสูตรนี้ชอบมาที่สิบหน่วยนะคะท่านผู้ชมดูเน้นนะสิบหน่วย แล้วมันมีแค่สองหลัก ในที่นี้ก็คือใช้หมื่นบวกพันบวกร้อยบน บวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่แล้วเดินไปแต้มเดียว แล้วก็อย่าลืมนะบวกสองคงที่นะคะอาจารย์จะใส่เลขสองทุกงวดเลย มาไล่เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เลขสองให้หมดเลย ต่อมาแล้วก็มาเช็คที่สูตร อาจารย์จะ ทำสูตร นะเดี๋ยวสูตรยากๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน อาจารย์ก็เพิ่งหายไข้มา รู้สึกดีขึ้นมาวันสองวันมานี่นะคะ แล้วก็เดินทางไกลนะคะ ไป เสริมดวงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปทำบุญนะคะ เนื่องจากอาจารย์ถูกหวยเราสองสามงวดติดกันแล้วนะคะ ก็เลยเอาไปทำบุญไปทำบุญแล้วก็ เสริมดวงนะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ เอฟ ซี ของทางช่องมีโชคด้วยนะคะ สองเจ็ดสองเนาะ สองเจ็ดสองเดี๋ยว โอ้หลายงวดอยู่นะสิบงวดอ่ะสองตัวเองนะคะ สองเจ็ดสองตามนี้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ย้อนไปหนึ่งงวด เดี๋ยวจะดูฝั่งซ้ายมือนี้ให้นะคะ ตาม ตามตารางที่เราจะ ทำมานี่นะว่ามันใช้ตัวไหนบ้าง งวดแรกนะคะงวดที่หนึ่ง หลักหมื่น เดี๋ยวแป๊บ หลักหมื่นนะเลขสาม พันเลขสอง ร้อยบนเลขเก้าบวกสองคงที่อ้าวยังไม่ได้ขยับเลยเนาะ โมแต่โมอยู่เนี่ยนะ สามก็สองเป็นห้าห้ากับเก้าเป็นสิบสี่สี่บวกสองเป็นหกนะได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะสองตัวนี้นะสองเจ็ดสองเห็นไหมคะอันนี้ก็มาที่สิบเลย หลักสิบ ต่อมางวดที่สอง สองเจ็ดสอง หมื่น สอง พัน ห้า ร้อยบนสองบวกสองคงที่สองสี่หกหกกับห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองออกแปดเจ็ดสองเนี่ยหน่วยฮะ อาจารย์เน้นสิบหน่วยนะอย่าลืมนะที่ทาสีเหลืองๆไว้ให้เนาะสิบหน่วย ไม่รวยงวดนี้จะไปรวยงวดไหนนะ งวดนี้รู้สึกง่ายที่สุดเลยนะสำหรับที่ทำมานะคะ แล้วคิดว่าน่าจะเดินด้วยนะคะ สูตรที่งวดที่สามตรงแปดเจ็ดสอง หมื่นหก พันสี่ ร้อยบนแปดบวกสองคงที่เป็นยี่สิบพอดีนะคะ ยี่สิบได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกหกศูนย์ห้า เลขศูนย์ ต่อมา ดู สูตรที่สี่เลยนะเอ้ยงวดที่สี่ งวดที่สี่ หกศูนย์ห้าดูหลักหมื่นเลขสอง พันเลขสอง ร้อยบนเลขหกสองคงที่ สองกับสี่สองเป็นสี่บวกหกเป็นสิบหมดแล้วเหลือเลขสองตัวนี้ยกมาเลยสองบวกหนึ่งเป็นสามออกห้าสามศูนย์เนี่ยสิบอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมสิบ สามนี่สิบบน ต่อมางวดที่ห้าอ่า งวดที่ห้า ตรงห้าสามศูนย์ หมื่นหก พัน เก้า ร้อยบนห้าสองคงที่ หกกับเก้านี่เป็นสิบห้าห้ากับห้าเป็นสิบหมดไปเหลือเลขสองยกมาสองบวกหนึ่งเป็นสามออกสี่ห้าสามเนี่ยหน่วยแล้วนะ สิบหน่วยนะ อาจารย์แนบแบบคู่คี่มาให้นะคะ คู่คี่ที่เป็นสูตร สูตรโต๊ดนะอันเนี้ย เป็นโต๊ด สองตัวนะโต๊ดสองตัวบนนะ อันนี้ได้สามใช่ไหม สังเกตนะ ถ้าตัวไหนชนจะมานะคะห้าเจ็ดสามในชนที่เลขสามอ่ะ ตัวชนเลขสามนะคะท่านผู้ชมชนเลขสามเข้านะคะเลขสามนี่แต่สูตรเนี้ยมันจะเข้าสองตัวก็คือห้ากับสาม ใครยังไม่ได้ชมสูตรนี้ลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวอาจารย์ ใส่ไว้ใน อี พี ที่เท่าไหร่ หลักร้อย น่าจะเป็นยี่สิบหกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อี พี ที่ยี่สิบหกแล้วนะ เขียนก่อนนะ อี พี เรียกว่าอะไรคะโต๊ดเนาะ โต๊ดสองตัวบนเดี๋ยวอาจารย์โน้ตไว้ก่อน โต๊ดสองตัวบน ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี หาไม่เจออ่ะถูกต้องแล้วนะคะท่านผู้ชม อี พี ที่ยี่สิบหกโต๊ดสองตัวบนสองสี่ศูนย์ใช่ไหมเขียนไว้ก่อน อืม ตรงไหนละตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยค่ะชนแล้วเข้านะชนสังเกตนะ วันนี้ก็เข้าต่อมานะงวดที่หก งวดที่หก ตรงที่ออกสี่ห้าสามมาดูตัวแรกก่อนเลยหลักหมื่นเลขหก หลักพันเลขศูนย์ร้อยบนเลขสี่บวกสองคงที่เป็นทั้งหมดสิบสองนะคะสิบสองได้สองบวกหนึ่งเป็นสามออกเจ็ดแปดสองเนี่ยเลขสองเข้าที่หลักหน่วยฮะ สำหรับสูตรโต๊ดเนี่ยนะได้ศูนย์สองแปดใช่ไหมศูนย์สองแปด ดูตัวชนนะคะมันจะชนที่เลขสองสองมันจะเข้านะสองจะมานะคะท่านผู้ชมเนี่ยตัวชนเลขสอง ชนตัวเดียวนะเลขสองแต่สูตรเนี้ยมันจะมาสองตัวเพราะมันเป็นโต๊ดใช่ไหมมันจะมาสองกับแปดนะคะ สองกับแปด โอเค อันนี้คืออะไรห้ากับสามใช่ไหมจะเข้าห้าตัวนี้ นี่สองกับแปดก็จะเข้าตัวนี้ ใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ไปลองไปเข้าไปชมนะคะมันอยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบหก อันนี้ก็ถูกไปเนาะ อันเนี้ยตัวชนนะอาจารย์เน้นตัวชนนะ ใส่ดาวไว้ให้ตลอดเลย ดาวสลับดาวเลยจะได้เห็น นะคะต่อมางวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดตรงที่ออกเจ็ดแปดสอง เรามาดูก่อนหมื่นเลขเจ็ด พันเลขหนึ่ง ร้อยบนก็เลขเจ็ดบวกสองคงที่เจ็ดสองเป็นสิบสี่เป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดออกสี่เจ็ดแปดอันนี้เข้าสองตัวเลยนะทั้งเจ็ดทั้งแปดอยู่ที่สิบหน่วยด้วยนะคะ สิบหน่วยนะ ถ้าสูตรนี้เป็นแนวของเลขคู่นะคะก็น่าสนใจที่เลขคู่อ่าอันไหนเป็นเลขคู่อันนี้คือเลขแปดเลขคู่ใช่ไหม เลขคู่ มาสูตรนี้เข้าสองตัวนะ เข้าเป็น คู่ทางนะ แปดกับสี่นะเป็นคู่ทางนะคะคู่ทาง แล้วตัวชน ชนตัวเดียวนะคะเลขแปดนะเลขแปดจะเข้านะคะ ตัวชนนะสนใจตัวชน เลขแปดนะ เข้าเลยนะ นี่ค่ะ ต่อมานะงวดที่แปด งวดที่แปดมาดูสูตรสูตรแรกก่อนนะคะ ตรงที่ออกสี่เจ็ดแปดหลักหมื่นนะ เลขหนึ่ง พันเลขห้า แล้วก็ร้อยบนเลขสี่สองคงที่ หนึ่งกับห้าเป็นหกบวกสี่เป็นสิบหมดไปแล้วเหลือเลขสองยกมาเลยสองบวกหนึ่งเป็นสามออกแปดหนึ่งสองค่ะเข้าที่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยนะอาจารย์เน้นสิบหน่วยนะสำหรับสูตรแรกเนี่ย ส่วนสูตรที่เอามาแนบจะเป็นคู่โต๊ดนะ อันนี้มันแนวของเลขคู่นะคะอันนี้สองกับสามก็น่าสนใจที่เลขสองเห็นไหมมันชนที่สองเลยนะคะ ชนที่สองนะ ชนที่สองชนแล้วก็ต้องเข้านะคะชนที่เลขสองอันนี้ได้สองกับแปดนะจะเป็นคู่ถ่างเหมือนคู่เหมือนงวดแรกเลยนะคะคู่ถ่างนะ แปด ตัวนี้เลยนะส่วนสองก็อยู่ตัวนี้มาชนกันกับตัวนี้ก็ได้เลขสองนะตามนี้เลย โอเค สาธุของงวดนี้จังจะจะสักงวดหนึ่งนะท่านผู้ชม อาจารย์ไปบนไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดได้โชคก็ ขอให้ทุกท่านนะได้โชคนะจะได้ช่วยอาจารย์ทำบุญนะท่านผู้ชมเพราะว่าบนไปติดไปบน เอ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะหน้าทองคำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะ งวดที่ออกแปดหนึ่งสองใช่ไหม มาดูก่อนหลักหมื่นสอง พันศูนย์ร้อยบนแปดก็แปดหนึ่งสองนะสองคงที่ อันนี้สองตัวเป็นสิบหมดไปแล้วเหลือเลขสองนี้ยกมาเลยสองบวกหนึ่งเป็นสามออกสองศูนย์สองเนี่ย เข้าเลขสองนะอยู่ที่หน่วยนะคะ อาจารย์เน้นที่สิบหน่วยนะถึงจะเข้าร้อยก็เออไม่สนใจนะสนใจสิบหน่วยมันไม่หลุดนะคะส่วนอันนี้ก็ศูนย์สองศูนย์สองแปดเป็นเลขคู่นะคะอันนี้เลขคี่เลขสามเพราะฉะนั้นมาชนที่เลขสองนะชนเลขสอง อาจารย์ใส่ไว้ก่อนตัวชนนะเลขสอง สองชนนะเข้านะคะ สองเข้า อ่าเอาไว้ที่หน่วยนี่ก็ได้นะส่วนสูตรนี้นะเข้าสองตัวใช่ไหม ศูนย์กับสองก็คือตัวนี้ ก็เป็นคู่ท้ายไปนะเนี่ยจะเป็นคู่ท้ายนะคู่โต๊ะสองตัวนะคะ ตามนี้เลย ต่อมาเป็นงวดที่แล้วอ่าเออ ไม่ใช่นะงวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว อาจารย์จะแกะสูตรตรงสองศูนย์สองก่อน สองศูนย์สองหมื่นเลขสอง พันเลขเจ็ดร้อยบนเลขสองบวกสองคงที่ สองกับเจ็ดเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะได้สามกับสี่ออกสี่สี่หกเนี่ยเข้าที่เลขสี่นะคะเข้าที่เลขสี่ อ่ะอาจารย์เอาไว้หลักสิบนะเอาไว้หลักสิบส่วนอันนี้เป็นแนวเลขคู่นะคะสองสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นเลขคู่ก็คือเลขสี่นะที่ชนชนที่เลขสี่นะ อ่ะ สี่นะชน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน สี่นะฮะ อันนี้ก็เข้านะเข้าสี่นะ แต่นี้มันเป็นเบิ้ลนะ สี่สี่ใช่ไหมมันจะเป็นคู่หน้าคู่หน้าตัวนี้ อันนี้มา สูตรนี้ต้องมาสองตัวนะสี่สี่เป็นตัวเบิ้ลนะคะทุกตัวนี้ก็คืออย่างนี้ก็เป็นหกแปดหกสี่แปดสี่แล้วก็หกหกแปดแปดสี่สี่อย่างนี้นะวิธีการเบิ้ล นะจะเป็นคู่หน้านะส่วนตัวสี่ก็คือตัวชน มาดูงวดนี้เลยนะ ตรงนี้เลยสุดสมุดพอดีเลยหมดแล้วเนี่ย ประมาณนี้ก่อน แกะสูตรก่อน ก็จะออกสี่สี่หกหลักหมื่นนะ หมื่นกับพันแล้วก็ร้อยบนเอาสามตัวนี้ หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยบนสี่ หมื่นอ่ะหมื่นนะคะไม่ใช่แสนอุ้ยอาจารย์ชี้ผิดนะหมื่นนี่เก้านะหมื่นเลขสามนะสาม แล้วก็พันหนึ่งร้อยบนสี่อ่ะ สามหนึ่งสี่เนาะ สามหนึ่งสี่และสองคงที่เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบพอดีเลยได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ อ่ะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเราจะรอผลสำหรับสูตรนี้ ว่าได้เลขอะไรแล้วลองมาเล็งตรงนี้นะได้สองสี่ศูนย์นะได้แนวของเลขคู่เห็นไหมคะท่านผู้ชมมันชนกันที่เลขศูนย์นะ ศูนย์นะคะตัวชนนะ ตัวชนดูซิว่าศูนย์เนี่ยจะเดินหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้เป็นสองตัวใช่ไหมก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์สองอ่ะศูนย์สี่กับศูนย์สอง ถ้าเอาสองตัวนะแต่จริงอาจารย์ชอบศูนย์สี่นะแต่ไม่แน่มันก็อาจจะออกศูนย์สองก็ได้จับไปให้นะ ถ้าเป็นโต๊ดนะ โต๊ดสองตัวแล้วหาอีกตัวมาใส่ก็เป็นศูนย์เลยยืนศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ตัวนี้เราจะยืนตัวนี้โอ้ยังไม่ถูกเนาะยังไม่มาใช่ไหมรออยู่ รออยู่นะนี่เลขศูนย์ เราก็เป็นศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์สองแล้วกันอ่ะ จะออกสองศูนย์สี่เลยหรือไม่นะฮะอันนี้มันก็ไม่ค่อยมาสามตัวนะก็ไปหาอีกตัวหนึ่งนะตัวเด่นๆที่ เอฟ ซี ชอบมาใส่เลยนะคะ สำหรับถ้าเป็นตรงนี้ก็ ศูนย์นะต้องมาสองตัวนะจะศูนย์สองศูนย์สี่นะคะตัวนี้แต่มันชนที่ศูนย์ตัวเดียวอาจารย์ก็เน้นตัวนี้ศูนย์อ่าได้แล้วเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ สองชุดนะ ถ้าศูนย์แล้วมันก็ไม่คงจะไม่สองสี่นะ ไม่คงจะไม่สองสี่นะคงจะเป็นแค่ศูนย์ เอาตามแนวที่เราทำมาได้นะ นี่ค่ะ ศูนย์สองศูนย์สี่ ใช้สองตัวนี้ก็ได้แล้วไปหาอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอาจจะเป็นในสูตรอื่นๆที่ไม่มีศูนย์สองสี่ เอามาใส่ให้หมดเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เจอสูตรไหนดีๆนะที่ไม่มีศูนย์ ศูนย์สองสี่อาจารย์เอามาเสียบให้เป็นสองชุดนี้เลยนะ สองชุดนี้ ค้างไว้ก่อนนะคะแต่แต่จริงเน้นเน้นชอบตัวนี้นะตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยทั้งสองตัวนะนะท่านผู้ชมไม่ทราบตัวไหนมาเหมือนกันบางทีตัวที่เราชอบก็ไม่มา สำหรับอมตะตลอดชีพงวดที่แล้วเข้านะคะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวก็มาดูต่อมี เอฟ ซี ขอมาตะกี้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เห็นแวบๆนะยังไม่ได้คำนวณให้เนาะเอาเอาที่ที่น่าสนใจไปก่อนอันนั้นมันให้ชัวร์อยู่แล้วแหละนะคะเอาเฉพาะตรงนี้นะคะตั้งแต่งวดที่ที่ห้ามาเลยเนาะ ที่ห้ามาแคปหน้าจอไว้แค่นี้ก็พอนะคะ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้นะคะอาจารย์กลับมาจากจังหวัดปราจีนบุรีเดี๋ยวช่วงเย็นนะประมาณสัก สี่โมงเย็นนะสี่ห้าโมงเย็นเย็นเย็นนะอาจารย์จะเดินทางไปปราจีนบุรีนะห่างจากบ้านอาจารย์ประมาณร้อยกิโลเศษโดยประมาณนะ อาจารย์ไปทำธุระเสร็จจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มนะโดยประมาณนะสามทุ่ม ตีไปแล้วก็ตีกลับเลยนะคะทำธุระเสร็จก็กลับมาแล้วก็อาจารย์จะมาคำนวณสูตรหวยนะคะเป็นข้อมูลบนให้ เอฟ ซี นะ สำหรับค่ำคืนนี้นะเฉพาะข้อมูลบนสิบเจ็ดสูตรอาจารย์จะทำคืนนี้และพรุ่งนี้เช้าจะวางให้ แล้วก็จะวางอมตะตลอดชีพให้ด้วยนะคะจะเอาแต่สูตรสำคัญสำคัญนะลงให้วันพรุ่งนี้นะคะ อ่ายังมีเวลาอีกหลายวันนะคะวันนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบสามเองนะวันจันทร์ที่ยี่สิบสามวันที่หวยเราจะออกนะท่านผู้ชมที่ชอบหวยเราก็จะลืมนะคะ สำหรับล่างก็จัดไปตามที่อาจารย์วางให้สำหรับบนนั้นก็จัดไปนะตามที่ท่านผู้ชมชอบที่อาจารย์วางให้นั่นแหละนะคะ จะเหมาทั้งหมดเลยก็ได้นะคะสิบบาทยี่สิบบาทหรือใครจะคัดเลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบก็สุดแล้วแต่ สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปเด่นบนนะคะอาจารย์เน้นนะที่ชอบที่ลงให้เพราะว่ามันมาเฉพาะสิบหน่วยเท่านั้นนะคะสิบหน่วยถ้ามันมาก็จะไม่อยู่กับสิบกับหน่วยนะศูนย์อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็มีศูนย์นี้ก็มาทั้งคู่หน้าคู่ถากนะคะแล้วก็คู่ท้ายอ่าอ่าแล้วก็วัดไปเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปเช็คหลักหน่วยอีกทีหนึ่งนะหน่วยบนว่าจะเด่นที่ตัวไหนนะเดี๋ยวค่อยฟันธงไปเนาะตอนนี้อาจารย์ก็เห็นคร่าวๆอาจารย์มีหลักหน่วยแบบตัวเดียวนะคะมันจะเป็นที่เลขสี่นี่แหละจะเป็นศูนย์สี่นี่แหละนะคะ ศูนย์สี่ อาจารย์ชอบคู่นี้นะศูนย์สี่ แต่ก็จัดไว้ให้ตรงนี้นะโต๊ด ศูนย์สองศูนย์สี่เนี่ยนะ แล้วก็สำหรับงวดนี้นะวิ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชมจากหลากหลายสูตรเลยนะคะ เอ่อ หวังว่าคงไม่มาศูนย์ศูนย์นะไม่แน่นะท่านผู้ชมพูดเสร็จมาทำไงนะ ถ้ามาเพราะมันเบิ้ลมันก็จะเป็นสองสองสี่สี่แล้วแต่เนี้ยมันตัวนี้มันอยู่ที่สิบหน่วยถ้ามันมาจะเป็นศูนย์ศูนย์นะถ้าเบิ้ลนะ กันกันเบิ้ลใช่ไหมศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชม ศูนย์ศูนย์เลย อ่า ยังไม่เคยออกเลยด้วยนะทั้งบนทั้งล่างลงลงท้ายศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะ ใส่สีเหลืองไว้แล้วกัน ถ้าเผื่อใครชอบ ถ้าศูนย์ตัวนี้มันมาเพราะมันอยู่ที่สิบหน่วยมันเบิ้ลก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์แต่อาจารย์จะชอบแนวทางแบบนี้มากกว่าศูนย์สี่อ่ะ หรือจะเป็นศูนย์อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวอาจารย์จะ หาตัวกันกันไว้บ้างอาจารย์จะเอาตัวศูนย์เนี่ยไปกันกับอมตะตลอดชีพนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกเลยว่าอมตะตลอดชีพไม่มีศูนย์นะคะจะมีสามตัวเลขอะไรบ้างแล้วก็เอาตัวนี้ไปจับเลยสามตัว อาจารย์ว่าเข้าแน่นอนนะคะ แล้วตัวไหนที่มันชนมากๆเราก็เน้นตัวนั้นนะคะแล้วก็ อีกสองตัวเราก็สำรองไว้จะมีทั้งหมดสามชุดนะ หาหลักร้อยเจ๋งๆมาเสียบก็จบเลยนะคะมาก็มาไม่มาก็เราก็สนใจแค่สองตัวท้ายรางวัลที่ สองตัวบนก็พอนะไม่ต้องหวังถึงสามตัวนะท่านผู้ชมมันยากนะคะถ้าดวงเราไม่ถึงนี่โอกาสการถูกยากมากเลยนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ